สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องวิเต้ PT B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้จะมาพบกับเกม Roblox นะใน map ที่ว่า Zombie Story นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า เราจะรับบทเป็นคล้ายๆหน่วย สักหน่วยหนึ่งอะประมาณนี้มั้งเข้าไปใน เหมือนที่วิจัยซอมบี้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เอาความเข้าใจของวิเต้นะเหมือนกับว่าเราก็จะมาเลือกตัวละครเราว่าเราจะรับบทบาทเป็นทหารใน ยังไงอะแบบ เต้จะพูดยังไงก็คือจะมีแบบหน่วยจู่โจม พยาบาลเหมือนหมอรักษาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ย เขาก็จะให้เลือกนะเห็นปะ แล้วมี sniper มีพยาบาลนะมี support นะครับเต้ก็เอาอันแรกก่อนละกลัว <laughs> อุ้ยอันนี้โอ้เขาคิวมาเยอะมากเลยนะคนที่3กับคนที่4คือในรูปแบบเกมเต้ยังไม่รู้นะครับว่ารูปแบบเกมมันลักษณะไหนนะแต่ว่าคือแบบที่อ่านคร่าวๆตอนเข้ามาว่ามันเป็นลักษณะแบบนั้นนะ ก็จะมีแบบ คืออย่างน้อยเราเป็นจู่โจมไว้ก่อนอย่างน้อยเราก็มีอาวุธอะ <laughs> ไว้ป้องกันตัวเองเนาะ แต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับน้องๆอันนี้คือเต้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะก็เพิ่งจะแบบ เขา ในโหมด Roblox เขาแนะนำมานะครับก็จะเข้าไปดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้เหมือนจะเดินดำเนินตามแบบเนื้อเรื่องนะครับน้องๆ คลิกโหวต skip อ๋อคลิกโหวต skip 3คนก็คือเนื้อเรื่องก็ไม่ได้ดูกันนะ <laughs> ไม่เป็นไร skip ไปเลยก็อันนี้เหมือนกับได้เข้ามา เป็นสุ่มห้องเหมือนคล้ายๆ Blox Fruits แน่เลยอะเพราะว่ามันเห็นปะข้างบนมันเขียนว่าสิงคโปร์อะ ก็เป็นห้อง ใส่แต่งตัวอ้าวไม่มีแต่งตัวกันโล่งๆแบบนี้ <laughs> คือผู้เล่นอันนี้ก็ประมาณ8คนว่าน้องๆใช่ไหมเมื่อกี้ที่นับพวกเรามีประมาณ 7-8 คนแหละอ่ะ8คนนะกำลังดีอะ เราไม่รู้เรายังไม่รู้นะก็ต้องตามเขาไปก่อนนะครับน้องๆแต่ของวิเต้อะถ้าดูในส่วนตัวแล้วอะน่าจะเป็นหน่วยสวัสดดีๆเลยนะเห็นปะเพราะข้างบนนะมันมีไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรไอ้ว่อนกล้องอินฟราเรดอะแว่นอินฟราเรดมองกลางคืนเงี้ยเนาะ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้นะลักษณะ3อันนั้นก็ไม่รู้นะอันนี้เหมือนกับเขาให้มาดู อ๋อมันน่าจะเป็นแบบไอ้นี่แน่เลยน้องๆห้องแบบวิจัยซอมบี้อ่ะ น่าจะใช่นะครับน่าจะ เราก็ไม่รู้นะว่ายังไงนะเราก็ตามๆกันไปก่อนนะครับน้องๆ เขาก็พูดเหมือนแนะนำไปเรื่อยนะแจ็คเนี่ยแจ็คเขาคือใครก็ไม่รู้นะครับ เขาก็กำลังแนะนำเราอยู่อ่ะตอนนี้เขาบอกเราภารกิจมันเริ่มแล้ว1อันนะ ยังไงครับเพื่อนๆเราตามเพื่อนๆไปเนาะเพราะว่ามันจะมีคนที่ว่าเล่นแบบคิวมา 400-500 แล้วประมาณเนี้ยเขาก็น่าจะรู้แล้วแหละแล้วเขาก็อะไรเนี่ย ครับ ก็ระหว่างภารกิจนะ เขาให้มาทำอะไรกับซอมบี้ตัวนี้ก็ไม่รู้นะ ก็มาดูเฉยๆนั่นแหละ แต่เนี่ย คนที่เขาแต่งตัวแบบอลังการอลังการเงี้ย แต่ว่าคือแบบเขาเล่นน่าจะเล่นบ่อยแล้วล่ะ ประมาณทรงนี้นะ ก็ได้อาวุธมาคนละอัน เหมือนน่าจะเป็นเหมือนยาแอนตี้ไวรัสหรือเปล่าประมาณนี้นะครับน้องๆ น่าจะใช่หรือเปล่า น่าจะเอายาแอนตี้ไวรัสได้คนละหลอดหรือเปล่า เขาเหมือนกับว่าให้แบบพวกเราอะไปเช็ค ที่ออฟฟิศนะ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้มันยังไม่มี เนี่ยไม่มีอะไรนะเห็นปะ มีอยู่อันเดียว เอางงไปหมดครับตอนนี้ ตามเขาไปก่อนเนาะ โอ้ยแมปก็ มองแทบไม่เห็น <laughs> แต่การตาเหลือเกิน อันนี้มันเหมือนมันใช้ได้3ครั้งนะ แต่ผมยังไม่รู้นะว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับน้องๆ ก็เราก็ทีมเดียวกันแล้วก็วิ่งตามเขาไปก่อนแล้วกัน เอาแล้ว ไปเลย เขาไปกันแล้ว เราก็ตามไป อันนี้เหมือนห้องซอมบี้มัน เหมือน อ๋อ เหมือนก็ถ้าทรงแบบเอาแบบเนื้อเรื่องนะ แบบหนังก็ประมาณว่าโรงวิจัยนี้กำลังจะระเบิดประมาณนี้ เหมือนซอมบี้หลุดมา ประมาณนี้ป่ะ เหมือนกับว่าทางพวกกลุ่มวิจัยเขาจะระเบิดนี่ทิ้งแต่เหมือนซอมบี้มันหลุดมาไหม ทรงประมาณนี้ไหม อันนี้ครับ <laughs> ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับน้องๆ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ คือ เดี๋ยวก่อนของเต้มันมีกล้องอินฟราเรดข้างบนเนาะ ของเต้ทำไมมันไม่มีอะไร ยังไง เดี๋ยวก่อน อ้าว เต้กดไปแล้วว่ะ เต้กดไปลูกหนึ่งแล้วอะ แล้วยังไงอะ มันเป็นเหมือนระเบิดแฟลชเหรอ หรือไงไม่รู้ว่ามันมีแสงฟ้าๆเมื่อกี้ จริงๆนะ มีคนระเบิดตรงนั้นทิ้งไปละ ต้องไปดูนะครับว่ายังไงนะ เมื่อกี้เต้ลงกดไปแล้ว2ลูกอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง อ้าว มันกลับมา3เหมือนเดิมแล้วอะ ยังไงก่อนว่า คือเรายังไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยนะ เต้ก็งงนะครับ เอาแล้วอะ เขาเริ่มกันแล้วเหรอ เมื่อกี้มันเหมือนไอ้หลอดเลือดแดงๆนะ แล้วทำไมของเรามันเหมือนคนขับโมอไซค์เลยเห็นว่าฉากอะ Spawn over อะไร ฮัลโหล โอ้ย งงไปหมด ตอนนี้ อ่ะ เหมือนกับว่า เขาให้มาเอาชุดอาวุธอะไรประมาณนี้เปล่านะ แต่ก็ไม่รู้นะ เราก็ work to มั่ว work to เดาไปก่อน <laughs> ยังไงกัน อินฟราเรดก็ไม่มี เอา ยังไงก่อน แต่รู้สึกว่าบางทีมันก็นานเกินไปไอ้บทพูดนะ เอาในส่วนตัวเต้นะ เนี่ย กงเกาะอะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวก่อนนะ คือยังไงวะเนี่ย เอาเขาไปแล้ว เอาเขายิงกันแล้ว อ๋อ นี่ไงได้ปืนแล้ว เอาเลือกไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเต้ลองดูก่อนน้องๆ อ๋อ กดหมุนไปเรื่อย เอาโอเค โอเค รู้แล้ว มา ได้แล้ว ไปเลยนู่นไง อ๋อ จุด mark อยู่ตรงนั้นนะครับน้องๆ เพื่อนเหมือนเพื่อน mark ไว้ให้นะ เต้ว่านะ เพราะเกมมันคงไม่ mark ให้เรามาอยู่ตรงนี้หรอกมั้งเนอะ ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราตามเขาไปเลยกัน อันนี้เหมือนเขาให้กดประตูอะไร Stand back เหมือนรอประตูเหรอ เอมมี่ activity อ้าว เขาบอกให้เราเตรียมตัวแล้ว นั่นไง มาแล้ว มันมากันแล้ว ยิง ยิง เราเป็นสายจู่โจมอยู่แล้ว เราต้องจัดการซอมบี้ก่อนน้องๆ นี่ไงมันวิ่งออกมา ปุ้ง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  เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเว้ย กระสุนของเรามีอยู่ 240 นัดนะครับน้องๆ ยังไงเนี่ย แล้วแม่งมืดตื้อๆ <laughs> มองก็แทบไม่เห็นกล้องอินฟราเรดมันก็ใช้ไม่ได้ แล้วจะอะไรอะ เราเป็นหน่วยจู่โจมไม่ใช่เหรอเนี่ย งงจริงๆ ไปยืนกลุ่มกับเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวพวกมันวิ่งออกมาเยอะจะตายเลยพอดี ยังไงก่อน นี่ไงนี่ไง เอ้า เหมือนมันออกมา2รูอ่ะ น้องๆ มันออกรูนู้นด้วย แล้วก็รูนี้ด้วยวะ แล้วตัวม่วง ตัวม่วง เมื่อกี้จะเห็นตัวม่วง นี่ไงมันออกมาแล้ว โหกระสุนแบบ เราแม่งไม่สะใจเลยอะแม่งมีแบบ จริงนะกระสุนมันมีอยู่30นัดเองอะมันยิงแบบจุดๆๆๆหมดแล้วอะ นี่พอก้มแก้มครับพอก้มแก้มวิ่งออกมาแล้ว เอ้ยอีพวกซอมบี้เอ้ย คือมันยิงพวกเดียวกันได้เปล่าไม่รู้นะอันนี้ในส่วนตัวเต้ก็ไม่รู้นะเต้ก็จะพยายามระมัดระวังอย่าให้โดนเพื่อนแล้วกัน เพราะถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วว่ามันก็ยิงโดนเพื่อนไม่ได้หรอกเนอะ ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามันเป็นแบบของ เป็นแบบเขาอาจจะให้เราเล่นง่ายขึ้นก็คงจะยิงโดนกันได้หรอมั้งหรือเปล่านะ แต่ในส่วนตัวเต้ถ้าคิดว่ายิงโดนพวกเดียวกันได้นะเอาพูดตรงๆครับน้องๆขออภัยด้วยนะมันคงจะด่าเต้หรอ <laughs> ผมเต้ก็ยิงพลาดโดนเพื่อนสาดกระสุนโดนเนี่ยเห็นป่ะอย่างเนี้ย โอ้ยกระสุนเฮ้ยกระสุนเต้จะหมดแล้วว่ะน้องๆ ทำไงวะเนี่ย น่าจะเหลือ12นัดกับอีกแม็กสุดท้ายน่ะ อันนี้พยาบาล ใครเขาวางพยาบาลไว้ให้ อันนี้นี่ ชื่นใจว่ะ แต่ว่าไอตัว support อะมันต้องเป็นตัวแบบแบกกระสุนหรืออะไรไว้ได้แน่เลยนะในส่วนตัวเต้ว่านะเพราะว่าตอนที่เราเลือกตัวละครน่ะมันมี4อันใช่ไหมแต่เต้งงตรงที่ว่าทำไมไอ้รักษากับ support มันถึง มีแบบเขาเรียกว่าอะไรคือมันก็รักษากับ support มันก็คล้ายๆกันป่ะ นะไอ้ support เนี่ยเต้ว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวที่แบกกระสุนแบกอะไรมาให้อะไรประมาณนี้นะในส่วนตัวนะ แล้วน่าจะความเก่งเราน่าจะเก่งแบบยิ่งเล่นยิ่งเก่งขึ้นหรือเปล่าอันนี้เต้ไม่มั่นใจนะแต่ว่าเต้รู้สึกว่าพอเราแต่เต้ใช้ปืนนะอ้าวสว่างแล้วคือเต้ใช้ M16 แล้วและ M16 มันมีเวล up ด้วยเว้ยน้องเมื่อกี้ของเต้มัน up ไปเวล1อ่ะปืน <laughs> เอาจริงนะ เต้ก็งงเหมือนกันนะ ถ้ามัน up ไปเรื่อยมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เพื่อนๆเขามาอยู่กันตรงนี้เต้ว่ามันเนี่ยเขามารวมกลุ่มกันตรงเนี้ยเต้ว่ามันต้องวิ่งออกมาจากไหน ออกมาจากข้างล่างหรือเปล่าวะใช่เปล่า หรือว่าจะข้างบนเดี๋ยวก่อนนะแต่เขาหันมองขึ้นไปนะเห็นปะ มองเอาเราก็มองนั่นไง ใช่ด้วย ใช่ใช่หรือเปล่าเรายืนข้างไอ้ตัวแต่งตัวแพงๆไว้ก่อนผมนู้นไงนู่นไงมันวิ่งมาทางนู้น โอ้โหยิงยากว่ะน้องปืนเต้แม่งแบบ <laughs> เหินขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลยคือกดค้างไม่ได้เลยต้องค่อยๆยิงเขาจะสมจริงมากนะเรื่องปืนเนี่ย เราเป็นหน่วยนี่ซะด้วย จู่โจมซะด้วย ยิงยิงยิงนั่นไง เอ้า ยิง ช่วยเพื่อนก่อน โอ้ โอ้ คือแบบ ยิงค้างไม่ได้น้องๆ ถ้ายิงค้างขึ้นหลังคาหมดนะ ปืนเต้น <laughs> ต้องค่อยๆยิงนะ โอ้ นี่เนี่ย โอ้ เออ เออ นี่ไง นี่ไง แล้วเขาใช้มีดกันแล้วนะ ซามูไรด้วยนะ เออ เออ เอาละ เลือดก็ยังเต็มร้อยอยู่นะครับน้องๆ เอายิงยิง ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย ทำไมเพื่อนยืนบู๊กันโหดมากเลยนะ ยังไงมาละ เรายิง ยิงช่วยก่อน ยังไงวะเนี่ย <laughs> เอา นี่นี่ ช่วยกันก่อนเร็วเพื่อน แต่เลือดเพื่อนก็เต็มกันเกือบทุกคนนะ แต่เรามีพยาบาลมาด้วยเนาะ พยาบาลกับ ผู้ support แน่นอน นี่ไง นี่ไง ค่อยๆยิงอ่ะ คือมันต้องค่อยๆยิงน้องๆ ไอตัวม่วงมา เอาตายไปละ ไอตัวม่วงนี่มันคือยังไง มันคือบอสตัวใหญ่เหรอ หรือว่ายังไงก็ไม่มั่นใจนะครับน้องๆ โอ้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 ย ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เอา เฮ้ย กระสุนปืนเต้จะหมดมาน้อง ยังไงล่ะเนี่ย เหลืออีก12นัดก็อีก1แม็กอีกแล้ว 30 เฮ้ย เขาบอกมีเวลา เฮ้ย น่าจะให้เราหนีแล้วล่ะ เต้ว่านะ ไป โกโก้ อ๋อ หนีขึ้นลิฟต์ เพื่อนเรามาครบยังอ่ะ เอามาละ ตัวเอกละ โอเค ลิฟต์ปิดละครับ โอ้ย มีรักษาพยาบาล รักษาพยาบาลของเรายังไม่เป็นไรเนาะ เราต้องการกระสุนมากกว่านะ เต้ส่วน กระสุนนะ พี่น้อง ไป ตามเขาไปก่อน ไอ้ข้างล่างเมื่อกี้เต้เห็นมันอยู่ข้างล่าง สงสัยต้องใช้ปืนพกก่อน เฮ้ย แต่ปืนพกเราก็มี 120 โอเค ยังพอได้อยู่ โอ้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 นี่ไงช่วยเขาก่อน เต้ก็ไม่กล้าจะใช้ปืนหมดว่ะน้องๆปืนหมดเต้แม่งเป็นสายโจมตีแล้วไม่มีกระสุนปืนทำไงวะเนี่ย เคลียร์ห้องนี้เหรอ โอเค มารวมกลุ่มกันตัวนี้ ไว้ตรงนั้นเขาบอกให้ใช้มือไปกดจะไปกดก่อน กีดตืดโอเค รอประตูเปิดเหรอ ใช่ไหมน่าจะรอประตูเปิดก่อน โอ้โหมันมาแล้วน้องๆซอมบี้เหรอนี่ต้องค่อยๆยิงอ่ะกระสุนไม่มีแล้วว่ะ ทำไงเนี่ย เฮ้ย ทำไมปืนพกเต้แม่งยิงรัวได้วะน้องๆจริงๆยิงรัวแล้วว่ะตอนแรกยังยิงได้ทีนัดอยู่เลย โอ้ยมันข่วนเต้แล้วว่ะ โอ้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 ย โอ้ยจะหมดแล้วกระสุนเว้ย มีใครมีกระสุนเอ้ยนั่นไงนั่นไง เออ ยิง โอเคแล้ว ยิงมีคนวางกระสุนไว้ให้นะน้องๆเนี่ยอัพเวล2แล้ว M16 เต้เห็นไหม อ้าว อ๋อพออัพเวล2แล้วปืนมันเปลี่ยนเหรอ อ้าวงามไส้เลยกระสุนไม่เหลือแล้วตอนนี้ ปุ้ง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 โอ้โหปืนพกเต็มยิงรัวเลยว่ะน้องๆยิง เอา74นัด ปัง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  ปัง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  ตายแล้วพวกเรา ยิงยิง 44โอ้ย ปัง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 โอ้ยหมดแล้วน้องๆกระสุนได้หมดเว้ย แย่แล้ว14นัดสุดท้ายของค่อย ไปยิง ต้องใช้อันนี้แล้วล่ะ โอ้ย อันนี้ก็ไม่มี ไป อีโต้เนี่ยแหละ จับ ชาบ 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 ภาพ ภาพ ปาบ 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 โอ้ยเจ๊ โอ้โห ทุกคนกัดใหญ่เลยเว้ย ทำไงวะเนี่ย โอ้โห มันหนืดด้วยอะน้องๆ พอแบบเราวิ่งมาฟันน่ะ มันรู้สึกแบบหนืด แล้วทำไมได้เห็นคนอื่นเขาเอามีดฟันไม่เห็นเขาจะหนืดเลย เขาก็สับกันโชะชะโชะชะเลยนะ เวลาจะหมดแล้ว ไอ้ซอมบี้ทั้งหลาย แวบแวบ อื้อหือ หนืด หนืดจริงๆ ดูแต่ เอ้ย แต่มีดได้อัปเกรดอะ มีดได้อัปเกรดขึ้น มันตีไวขึ้นกว่าเดิมนะ กระสุนอะไรก็ไม่มี กระเป๋ากระสุนปืนนี่ใช่ไหม เราก็ไม่สังเกตเลยนะ ต่อไปเต้จะสังเกตละ แล้วออกไม่ได้ด้วยนะ น้องๆ พอเข้ามาข้างในนี้แล้วอ่ะ มันวิ่งออกไม่ได้อ่ะ มันเหมือนมันไม่ให้เราออกแล้วอ่ะ เนี่ย ได้แต่วิ่งออกไปช่วยคนนั้นเขาออกไม่ได้เว้ย 10 กว่าวินะ ยังไงก่อน 10 กว่าวิยังไงก่อน ตึบ อันนี้ก็เข้ามาแล้วครับ แล้วไงต่อ อ้าว จบแล้ว อ๋อ โอเคเลยเนี่ย โอ้โห นี่ไง เต้ 90 แอสซิสต์ 41 คิว นะครับ ยิงหัวไป 21 ตัวนะ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับน้องๆ จบแล้วนะ เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นรอบๆอ่ะเนาะ ก็ไว้ดูกันคลิปหน้าละกันครับ ไปดูเกมอื่นบ้างนะ อันนี้ก็สนุกนะ ได้ว่าเลย อันนี้ได้กดไปที่ล็อบบี้นะ กดกลับไปล็อบบี้ก่อนละกัน ดูก่อน เออ ใช่ เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะมีซื้ออะไรเพิ่ม แต่ดูแล้วไม่น่ามีซื้ออะไรเพิ่มอ่ะ เหมือนเราต้องเก็บเลเวลของปืนเราไปเรื่อยๆอ่ะ ใช่ด้วยครับ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามนะครับ แล้วก็รับชมรับฟังนะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจ เต้ก็เข้ามาดูนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่ากันเลยก็โอเคไปก่อนละครับ สวัสดีครับ